นั่นแต่มันไม่เกี่ยวกัน
รู้เปล่า
นั่น ตัวอีกอ่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไงพี่มาคุยกับตู้เรื่อง เดิมพันไหม
เล่นกันหาเล่นกันเลย
ห้าบูแดงใครถึงก่อนเอาเงินเดิมพันไป
ไม่เอาผมไม่
อุ้มแบบ story เลย
อะไรวะไม่ไม่ได้สี่สิบชนไม่ได้สี่สิบชนสี่สิบนะ
นี้มึงก็ต้องจ่ายห้าเหรียญเว้ยน้อง
ห้าชนห้า
ห้าชนห้าอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างห้าชนห้าอย่างเงี้ยล้มหมดมึงก็อุ้มไปเลยถ้าถึงห้าห้าใบก่อนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
พี่ผมอยากตีพวกพี่แล้วผมอยากพอก่อน
โอ้
พี่
ตอนนี้มันบ้าเดิมพันกันนะใช่ไหมมึง
มา
กากินามันไม่เล่นหรอกกากินามัน
เราเราอ่าน
ติดไอ้เนี่ย โดนเอ็นทีอาร์ไปสองล้านอะ เทนนิ่งแม่งเอาจังไอ้เหี้ยในเมืองมีใครเอาปะไอ้เหี้ย มึงบ้าเดิมพันกันนักใช่ปะไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน เดิมพันปะห้าบูแดงห้าห้า ใครตายห้าคนนั้นมึงอุ้มเพื่อนช่วยได้ใครถึงห้าบูแดงก่อนมึงเอาไปเลยเงินเดิมพัน
เฮ้ยน้ำมันนะอันเนี้ยอันนี้น้ำมันนะ เฮ้ยนี่น้ำมัน
จะ feel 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 ตีกันเลยแต่แค่ห้าคนอะ
เออเออ
ก็มันมันขำไหม
เออนี่น้ำมันนะ ค่าปรับน่าจะอ่วมมากว่าพี่ ตายจะอุ้มห้าเคสอะ
พี่แล้วอะไรเงินไอ้เงินเดิมพันเท่าไหร่เนี่ยพี่มันมีค่าปรับอีกนะ
ไม่แต่อุ้มห้าเคสมัน
ก็หลักล้านแหละน้อง
อุ้มอีกว่า
ถ้าเดิมพันจริงอะ
น่าจะน่าจะมี
test test บ้านด้วย test ระบบด้วย
พี่รู้ป่ะพี่รู้ป่ะขับอย่างงี้ผมนึกว่าไอ้เสียงรถรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถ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 เรานะเว้ยพี่ครับ
แล้วก็ ถ้าสมมติถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็ บอกเพื่อนเราเตรียมพร้อมเลยอะ
ไม่พรุ่งนี้ก็ได้หรือหรือจะเอาตอนนี้ก็ได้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 หมดอ่ะ
มันเลยนะเออได้มันเลยนะ
ก็เหมือนมันก็พร้อมได้ทีอาร์
คุยแล้วก็คุยกันคุยเหมือนไว้ก่อนพี่เราคุยดู ผมอยากได้
เราคุยกันเสร็จแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ก็ดีแค่ห้าเหรียญต่อเดือนอ่าอย่างงี้ทุกแก๊งอ่ะ
พี่ต้องทวิตให้มันเรื่องมันดูใหญ่หน่อยปะ
โต้โต้โต้มานี่ดิ
ว่าไงว่าไงพี่หลง
โต้คุยดิคุยหน้าบ้าน
เอาพี่มาเอาตังค์สองล้านเหรอพี่
มึงรู้ป่ะเงินสองล้านที่มึงที่มันจ่ายมึงอ่ะมึงเงินกู
นั่นแต่มันไม่เกี่ยวกัน
รู้เปล่า
นั่น ตัวอีกอ่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไงพี่มาคุยกับตู้เรื่อง เดิมพันไหม
เล่นกันหาเล่นกันเลย
ห้าบูแดงใครถึงก่อนเอาเงินเดิมพันไป
ไม่เอาผมไม่
อุ้มแบบ story เลย
อะไรวะไม่ไม่ได้สี่สิบชนไม่ได้สี่สิบชนสี่สิบนะ
นี้มึงก็ต้องจ่ายห้าเหรียญเว้ยน้อง
ห้าชนห้า
ห้าชนห้าอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างห้าชนห้าอย่างเงี้ยล้มหมดมึงก็อุ้มไปเลยถ้าถึงห้าห้าใบก่อนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
พี่ผมอยากตีพวกพี่แล้วผมอยากพอก่อน
โอ้
ผมยังไม่
พี่ตู้เขาอยากเป็นแบบห้าวุธมั้งพี่พี่แบบเก็บบูแดงมั้งเห็นเขาว่า
เห็นช่วงนี้แบบ feel เดิมพันกำลังมากู
เขาจะแบบท้าทายพี่
ช่วงนี้บ้าเดิมพันเหรอบ้าพนันกันจัดเหรอ บ้าพนันเหรอ
กูจะท้ากายนางกูเห็นมึงคุยกับมันแล้วกูว่ามันไม่น่าเอาหรอก
พี่หลงแต่ตอนแต่ตอนที่เขาพูดว่าโอ้ยช่วงนี้จนครับถ้าพี่พูดสวนไปนะมึงกินกูไปตั้งกี่ล้านแล้วนี่หนึ่งงานแล้วพี่เมื่อกี้ถ้าพี่
เออ
อ่ะ
พูดอ่ะ
ถ้ากูสวนถ้ากูสวนไปนะ
ไอ้ไอ้โต ไอ้เชี่ยพวกกูเล่นกันเลือดตาแทบแตก ไม่ขยักเสียกน้อง
จริงพี่จริงแต่เดี๋ยวเราต้องเอามันคืนพี่
โถน้อง
แต่ไปเล่นกับมันเลยมันบ้าพวกมันอ่ะ
พี่เอาเอามาคืนแบบเนี้ย
เฮ้ยแต่ตู้มันมี
แบบที่พี่ตู้ทำอ่ะ
ที่พวกพี่สูสีจัดเลย
ใช่หรอ
เออเหี้ยสูสีจัดแต่ก็แพ้นะ
อะไรวะนี่ถ้ามึงเล่นนี่เดี๋ยวตอบ
พี่เจอไม้พาดาอย่าง มันจะมีคนหนึ่งอะที่ชื่อ
โอ้ย
มาเจอนานแล้ว
พาดาไอ้เฮียนั่นน่ะบ้าเลยอะ
เจอมาแล้ว ไอ้เหี้ยพาดามัน training ร้อยเปอร์เซ็นต์น้อง
เด็ก training อ่ะมาจากเด็ก training อ่ะแล้วก็บีเจเอาเข้ามาปะ
มันมาก่อนเขาแกงใช่ครับตอนที่เราเจอพาดาตอนนั้นไงก่อนเช้าจำได้ปะ
ไม่แต่ผมไม่ได้กลับไปตีแล้วไงผมแค่กลับไปเอาตังค์อยู่แล้วไง
พวกแก๊งสเกิร์ตอ่ะ สเกิร์ตสกอยสกูตอะไรนั่นอ่ะ
เอาให้มันแค้นเฉยๆอะให้มันเมาพวกผมไงสุดท้ายแล้วตอนพวกผมลงมันก็พร้อมที่จะซ้อมพวกผม
เชี่ย
เราช้อยอยู่แล้วอะ
เหมือนเหมือนย่ำหน้าเมื่อกี้เหมือนไปย่ำหน้ามันปะ
ใช่ใช่ไม่ผม ใช่ไปให้มันแค้นเฉยๆโดรอมันพร้อมแล้วมันให้มันมาเอาทีเดียวเลย
เอาแน่เหรอมึงคิดว่าเอาแน่ปะ
มันน่าจะเอามามาเอาคืนอยู่แล้วผมว่า ถ้ามันมาเอาคืนตอนนั้นผมก็น่าพร้อมแบบว่าเต็มเต็มเลย แล้วพวกพี่ลงไหมเนี่ยสรุปอะอีสปอร์ตอะ
รอดูดิ
ลงลงลงแต่ยังไม่รู้ว่าใครจะลงไง
รอดูรอดู ต้องมีใครบ้างไม่รู้เลยอะ
ใช่หรออันนี้ชุดใหม่หรือชุดเก่าเนี่ย
น่าใส่ชุดเดิมแหละน้องไม่น่าทำใส่ชุดใหม่แล้วน่าชุดเดิม
ยังไม่รู้อ่ะดิ
มีสปอนเซอร์ด้วย ใช่ป่ะโจ
ใช่หมายถึงรายชื่อรายชื่อตู้หมายถึงรายชื่อ
อ๋อไอ้ตู้ไม่ขำไม่หน่อยน้องเมื่อกี้ พี่ไอ้ตู้ไม่ขำของผมเอาไหมเอาไหมพี่
ไป
มึงมันปีศาจจริงวะ
เดิมพันก็ไม่เล่นไล่เก็บเงินบ้านแม่งดีกว่าได้ป่ะนะอย่างเงี้ย
เออไม่ได้แล้ว
ไอ
ผมจะเก็บภาษีที่ดินได้ป่ะครับบอส
กูไม่รู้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 อะไรเลย
มันมันมันลกหูลกตาบ้านบนเขาเนี่ย
ไม่ใช่
ไอ้ตู้
บ้านผมอยู่เฉยๆเนี่ย
ไม่ไอ้ ไอ้ตู้ไอ้ตู้ไอ้อันนี้พูดไอ้ตู้ลองพูดขำๆ
พี่อย่าเลย
ถ้าสมมติว่าพี่เก็บภาษีที่ดินอะเมื่อจ่ายป่ะ
จ่ายพวกผมสู้ไม่ไหวพวกผมก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว
ไอ้ตู้
สู้ไม่ไหวก็ต้องจ่ายพี่มันจะไปฝืนสังขารทำไมอะ
มาอีกแล้วพี่มันมันมันพูดมันพูดให้เราคิดไปก่อนพี่
อืมพูดแบบไม่ไม่ไม่ให้เราทำอ่ะ
ไม่เอาเรียบร้อยแต่พอกูทำเรียบร้อยทืบ
เออ
ไม่เอาไม่ไม่ทำไม่เอาไม่สู้สู้ไม่ไหว ยังไม่ไหว
อืมตู้ ไปเกินไปหรือเปล่าตู้
คนใหม่
ทำตัวทำตัวของมึง
คนใหม่มันเยอะ
ตู้ตู้อันนี้พี่ถามหน่อย
มันโดนมาหนักด้วยได้ทำนะ
ตะกี้อะที่เราไปมีเรื่องใช่ไหมแล้วไม่ได้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่เราไปนี่
มันมันหลายเรื่องครับนะมันคือมันเป็นเรื่องแบบว่าเขาผมอะไปขายปลาปกตินี่แหละแล้วเขาอะบอกให้พวกผมรอ
พี่หลงครับพี่หลง
รอขายอะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
สมมติถ้าไอ้ไปใช่ แก๊งเราอะเริ่ม
อ๋อแต่ว่าเขาบอกว่าเคลียร์จบไปแล้วนี่
เริ่ม กรมที่ดินเริ่มเลยพี่
อะไรนะเสียงมันกระตุกว่ะ
อืมอืมอืม
ถ้าแก๊งเราอ่ะแก๊งเราแบบว่าเข้ามาพร้อมกันเริ่มแบบว่าเริ่มเข้าที่อ่ะ กรมที่ดินต้องเริ่มแล้วนะพี่
เก็บเหรอ
ใช่อันนี้เรื่องจริงเพราะอาทิตย์นึงเดือนเดือนหนึ่งก็ต้องหาห้าเหรียญถูกปะล่ะ อ่ะเดือนเดือนหนึ่งเราตีแก๊งหนึ่ง
ห้าเหรียญ
ห้าเหรียญเพื่อจ่ายสภาไงพี่
ห้าเหรียญเพื่อจ่ายสภาอ๋อคิดละคอยอะนะ
ใช่มันคือการประชุมใช่ครับคิดละคอย
นี่ฟังนะ
อ๋อมันก็ไม่แย่อะ
เจ้าของบ้านเขาให้การมาอย่างนี้มึงก็จดลงไปในห้อง detail รายละเอียดสรุปให้เขา
แต่แค่ตอนนี้เราพวกเราพร้อมถูกไหม
เวลาแบบ
ใช่
ก็ระบุเวลาไว้ให้มันสอดคล้องกับเจ้าของบ้านอีกหลังนึงด้วยมันจะได้แบบเวลามีอะไรเอามาเทียบกันแล้วก็
ถ้าพวกเราพร้อมผมบอกให้ภาษีที่ดินเกิดเกิดเลยไม่ต้องไปหาเรื่องห้าเหรียญด้วย เพราะจะมีทุกๆทุกๆวีคอะ
ไม่ต้อง
มีให้ตลอด
ถามหาคำให้การเยอะแยะโอเคนะเนี่ยวิธีง่ายๆโอเคยังเข้าใจยังวิธีการทำงาน
ให้เรื่องหาตีนวะ
อาร์ตี้เหรอพี่
ตอนนั้นไปใส่ชุดแบบธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวเผื่อได้ตีนละ
เออน่ะดีหมดอะ
สวัสดีครับปากผายนี่ครับไดนาไมต์บอดี้ครับ
ของดีของดี
อ่าผมโดนหกหนึ่งก็ดีนะผมก็
ครับถูกครับ
พี่หลงไปเดิมพันกับมัน
ผมก็ผม
ถ้าสมมติโยนมาแล้วจะ
เองพี่ผมว่า
ก็ไม่ได้
เป็นยังไงครับบอสโอ้ย
เออ
มัน
สาธิต
พี่หลง
ต้องวิ่งขึ้นไปแปะครับ
มาสาธิต
เอากับมันปะห้าห้า
แม่งมันมีแก้ว่ะไอ้เหี้ยผมพูด
ประตูเหรอ
ใช่มันต้องระเบิดประตูครับ
ตรงๆนะพี่ระดับไม้บ้าอย่างพี่ต้องมีแก้
อันไหนอะ อันไหนมึงก็เล่นมึงไปกูก็ได้
เออจำใจ
ไม่เอา ไม่เอาสู้ไม่ไหวพี่ไปลองมาแล้วไปลองมาแล้วโดนโดน
มึงไม่สู้เลยวะ สูสีกูเล่นกับมันมา
สูส
ไปแล้วสองแสนอ่ะ
สูส
ี
ี
ผมโดนไม้หนึ่งเก็บสามอ่ะพี่ว่าไง
พี่หลง พี่หลงให้ผมโพสต์ปะ
โอ้มันกูไม่มีนะเว้ยไม้หนึ่งเก็บสามอ่ะกูแค่แบบจังหวะแบบสองสองสองหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่หรอ
ใช่
แต่สามหนึ่งยังไม่มีนะที่กูเล่นมา
ไม่มีไม่มีไม่มีพลาด
โดนหนึ่งเก็บสามเนี่ยไม่ไหวบ้าเกิน
แล้วแม่งโอ้โหเฮียหลบไม่ได้แทงหลบไม่ได้
ลืมนะอย่าลืมจดไว้ด้วยนะมันต้องอาศัยการจดการจำนิดนึง
มันแทงหน่วงครับพี่
ไม่รู้ว่ะ
ทางมุมหน่วงมุมบั๊กด้วย
มันอยู่มุมร้อยแล้วมันแทงมุมหน่วงไงพี่
เที่ยวเฉย
แล้วไม้มันก็ชอบเล่นมุมร้อย
พี่หลงเป็นไงผมโพสต์ทวิตละ
ๆก็มาดูไงว่าวิวดีหรือเปล่ามา เอ ที อาร์
เราถามความคิดเห็นนิดนึงสองแก๊ง
เออดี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 
ครับครับ
คิดยังไงบ้างกับการเก็บภาษี
ครับนะ
ก็ไม่มีเลย
เป็น killer coin เพื่อรักษาสภาพแก๊ง
ดีครับบอสทำให้แก๊งทุกแก๊งกระตุ้นไง
ครับผมดีอยู่แล้วครับ
ดีครับนะ
ใช่
กระตุ้นหน่อยกระตุ้นหน่อย
กระตุ้นหน่อยบอสคนนิ่งเยอะแล้ว
แต่ไม่ไม่เราอ่ะนิ่งนานแล้วเราอ่ะ
เออมันจะเอาไม่เอามาถึงเรา
เออ มาถึงเราด้วยอ่ะ
แล้ว พอมีเรื่องห้าคิวแล้วคอยมามันก็มีเรื่องธุรกิจให้ทำเยอะนะครับบอสให้เยอะ
อืม
รอภายในเสร็จก่อนครับทำแน่ธุรกิจหนึ่ง
เร็วมากเลยนะพวกเก็บแบบกรมที่ดินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
น่าถามหน่อยครับเอ่อถ้าผมเดิมพันกันแบบว่าไม่ได้แบบมีเรื่องกันอะเดิมพันแล้วอุ้มเข้าตู้กันอะ
อ่า นิดนึงครับบอส
อ๋อ
อันนี้มันนับกิโลคอยไหมครับ
ได้เลยครับ นับครับนับ
เออ
คือถ้าเกิดว่าอ่ะอย่างสมมติคุณอยากวัดกันแบบ
ใช่
อยาก
ห้าห้า
ใช่
วัดกันว่าใครเอ้ยใครเฟี้ยวกว่าก็นับครับนับแต่ว่าเขาต้องกดเคสเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับ กดครับบอสกดเหมือนเดิม
อ่ากดครับกดครับแล้วแล้วก็มีแบบเพื่อนช่วยด้วย
กดให้เพื่อนช่วยได้เหมือนเดิม
อ่า
ไม่จำเป็นต้องเป็น story ครับ
มันแต่พี่ต้องไปหาแก๊งที่เอาอะแก๊งไหนอะ โอเวอร์
โอ้ย ระดับรู้ไหมเป็นกูกูยื่นบายพาสสองบ้าน
น่ามีแค่โอเวอร์แหละแก๊งเดียวอ่ะ
อะไรนะครับบอส
กูกูยื่นบายพาสสองบ้าน
<laughs>
อืม ดูพูดลอย
เดี๋ยวภาษีที่ดินเราเราภายในผมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาแน่บ้าน บ้านมันก็ต้องมีภาษีแล้วปกติอ่ะ
ที่ใครขับทียี่สิบมา
เดี๋ยวเที่ยงคืนอ่ะมันมันมันเจอแน่ training อ่ะเดิมพันมันอ่ะ โต้ไปป้ายโต้โต้อยู่ไหนวะ
เออว่าไงเพื่อนเอ้ยว่าไงครับพี่
ไอ้ตู้อยู่ไหนตู้อยู่ไหน
ตู้ออกไปแล้วมั้งพี่
กลับบ้านไปไป
กลับมาเถอะ
มึงชวนมันทำอะไร
วุฒิมึงตาม
เดิมพันกับกากินังไง training อ่ะ
กูต้องได้นะ
อ๋อเดี๋ยวกูบอกให้
หลังเที่ยงคืนอ่ะ
มึงเดี๋ยวกูเข้าไปหามึงก็ได้ในในเกียร์
เออ
มีส่วนแบ่งกูป่ะ
อะไรเนี่ยกันอ่ะ
โอ้ยถ้ามึงมึงมึงชนะกูแบ่งให้ได้อยู่แล้วเพื่อนไอ้เหี้ยไม่มีใครชนะเลย กูยังไม่กูยังไม่ชนะพวกมันเลย
หยอขนาดนั้นเลยเหรอ
มันตึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
หอม
ตึงมากเนี่ย
ไปยังไงครับ ไปไหนมาไม่เห็นเจอ
ตึงหรือว่าอะไรวะหรือว่ามึงมึงแบบไม่ได้เองหรือเปล่า
โอ้ยเฮียตู้ยังร้องเลยเมื่อกี้ ไม่ไหวพี่
อันนี้พี่ผมสีดำ
ขาดสิบแต้มแชมป์โลกอันนี้แข่งจบแล้วเหรอ
ผมดำเหรอ ใช่
ก็สกอตขอลองรถเลยนะ
ตกมันตกอยู่แล้วครับแต่จะหลับแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เอาละเจอกันพี่
ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างอ่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวมาคิดธุรกิจดีกว่า
ไม่รู้ใจไม่ออกตอนนี้
เออธุรกิจมันคิดยากจังวะไอ้เหี้ย บอกแล้วธุรกิจเราที่เราคิดอะน้องกรมที่ดินอะ ถ้าข้างในเราพร้อมกูบอกให้มันทุกเดือน
นั่นดิ
ได้มันจริงครับพี่ผมว่าเหนื่อยด้วยได้เหนื่อยด้วยได้มันด้วยอะ
แต่ผมว่ามันได้เน้นนี่นะพี่
เน้นดิน้องไอ้เหี้ยมันที่เราเก็บมีเจ็ดหลังที่ได้มามันก็ต้องเน้นอยู่แล้วล่ะ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise.